รุปนี่แหละคนเกิดวันอาทิตย์นะคะดวงสัปดาห์หน้านะคะ แม่บ่น <laughs> บ่นหรือร้องเพลงร้องเพลง บ่น มันมันเหมือนบ่นใช่ไหมเหมือนพูดไปเรื่อยๆใช่ไหม ช่างทำรุนแรงเหลือเกิน ยังยังยังเน็ตสะดุดเหรออังคารยังยังจ้ะอันนี้ของวันอาทิตย์ที่เธอจับอ่ะเป็นของวันอาทิตย์ แม่มานานหรือยังแป๊บเดียว ยังไม่นานเพลงเสียหมด <laughs> เนี่ย พอพอฉันได้ดีอ่ะแกก็แกงฉันหน้าดูเลยนะ <laughs> ฉันร้องเพลงแกก็หาว่าฉันบ่นเออแล้วเสร็จแล้วก็มาหาว่าฉันทำเพลงก็เสียหมด <laughs> อะไรนะเพลงนี้ไม่ได้ไม่ได้ฟังนานเลยเด็กยุคใหม่บ่รู้จัก <laughs> ช้ำไปอีกกูคราวนี้ช้ำเข้าไปอีกไอ้ทำไอ้ไอ้ทำเสียเพลงเขาหมดเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะไอ้มันบอกไอ้พอพอมันบอกอะไรนะไอ้พอมันบอกว่ายุคใหม่ไม่รู้จักซวยเลยกูคราวนี้กูแก่ทันตาเลยนะ <laughs> ก็กูแก่ทันตาเลยนะที่กูบอกก่อน <laughs> อะไรนะไมโครไงเติมน้ำมันใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะใครยุคฉันบ้างเนี่ยพี่ป๊อป บอกมาเดี๋ยวนี้เลย <laughs> กูเอ่ยเรียกชื่อแม่งเลยหาพวกก่อน <laughs> ใช่ไหม ของของไมโครแหละ เติมน้ำมันป่ะ ไอ้ช่างทำรุนแรงเหลือเกินเนี่ย <laughs> ร้องใหม่สิ <laughs> ไม่ไม่รู้ อะไรใช่จริงเหรอ เออเออใช่ใช่ใช่คมก็ยุคแม่ คมเกิดหนึ่งเจ็ดอืม ใช่ป่าวะจำผิดจำถูกวะเนี่ย ฉันจำผิดหรือจำถูก คมเกิดหนึ่งอะไรนะ แม่หาเพื่อน <laughs> นิดนึงคนเกิดวันอาทิตย์เดี๋ยวปาล์มมันจะรอรอเฉียวเฉาอะไรนะไม่รู้จัก อะไรนะไม่รู้จักไมโคร ใคร หรือพี่ ใช่หนุ่ยร้องปะไอ้ยะ <laughs> อีกนิดนึงอีกนิดนึงมือกีตาร์ชื่ออะไร <laughs> นักร้องถูกแล้วเออมือกีตาร์ชื่ออะไรถ้าตอบถ้าตอบมือกีตาร์ได้นี่อ๋อเกิดสองหนึ่งอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษแหมเราอุตส่าห์หาพวกว่าเกิดหนึ่งอะไรเกิดสองซะงั้น <laughs> ไม่ทันจริงแม่เพลงนี้ <laughs> ทิชาสองหนึ่งยังทันโย นี่ไงเห็นไหมมาครบวงแล้วเนี่ย ไอ้ ไอ้คนที่บอกว่าไอ้คนที่บอกว่าไม่รู้จักเนี่ยเด็กรุ่นใหม่รู้จักบอเนี่ยนะเออเออนะเออ <laughs> มาครบเลยนะนักร้องชื่อหนุ่ยมือกีตาร์ชื่อกบครบเลยอะ <laughs> ชื่อเพลงอะไรนะรุนแรงเหลือเกินเออเห็นไหมฉันบ่นไปเขาก็ยังรู้ว่าฉันร้องเพลงเนี่ยใครเนี่ยคนนี้ออยออยนี่หว่า <laughs> กูมองผิดคน <laughs> นึกว่าคนใหม่ที่แท้เป็นไอออยเองเหรอ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวกูหาแว่นขยายมาวางเพิ่มดีกว่าเว้ยจะได้ดูชัดๆ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ของไมโครนะไม่ใช่ของกบ ของของไมโครของวงไมโครเลยเออ ของวงไมโครเลย พี่เด็กรุ่นใหม่ใช่เหรอมาชาต้องมาแล้วล่ะ <laughs> ความดันทุรังสูงเลยไหมเอ้ยไม่ใช่ของใครวะเออใช่ของมาชาแหละ <laughs> ไปไปไกลแล้วกูไปไกลแล้วเอาสวัสดีสตางค์ สตางค์อุ้ยแม่เพิ่งเห็นแวบๆเป็นไงลูกสาวคนสวย วันอังคารยังไม่ไปจ้าสัจจาอันนี้ของวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ยังไม่พยากรณ์เลยยังโม้อยู่เลยเนี่ย นะ ยังโม้อยู่เลยเนี่ยกลับมากลับมาโอเคคนเกิดวันอาทิตย์นะดวงการงานสัปดาห์หน้านี้เป็นไงยี่สิบถึงยี่สิบหกนะยี่สิบถึงยี่สิบหกก็คือวันอาทิตย์ชนเสาร์เนาะอ่ะโอเค ดวงสัปดาห์หน้าเป็นไงการงานการงานงานเงินดีเว้ยเฮ้ย ต้องบอกเลยนะงานไม่ได้มีปัญหานะงานเงินดีมากนะคะและใบนี้นะเป็นไพ่เงินนะคะ บอกถึงว่างานที่เราทำอาจจะจ็อบเล็กจ็อบน้อยนะเอออ่ะอ่ะจ็อบเล็กจ็อบน้อยนี่คือจะได้เงินดีอยู่เหมือนกันนะคะแต่งานเนี่ยจะเป็นอะไรลักษณะตรงที่ว่าทำคนเดียวนะ เออ ตัดสินใจคนเดียวหรือคิดทำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ค่อยมีคนช่วยนะคะในเรื่องของงานที่เราทำนะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะเอออ่ะ ต่อมา งานเงินถ้าเงินเป็นไงเงินช่วงนี้ระวังโดนหลอกนะ อะไรนะแม่ลวนตั้งแต่บอกไปบาร์แล้ว <laughs> แหมถ้าถ้าแกถามประโยคนั้นตั้งแต่เมื่อวานนะมันจะร่วนมากกว่าวันนี้อีกนะฉันจะบอกให้ เด็กรุ่นใหม่จริงไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเอออ่ะคนเกิดวันอาทิตย์การเงินสัปดาห์หน้าระวังโดนหลอกหลอกในเรื่องของความกิเลสนะใช้คำนี้นะ ความละโมบโลภมากเอาความละโมบโลภมากของคนอ่ะ เอากิเลสของคนอ่ะมาเป็นตัวยั่ว หลอกให้เสียเงินเสียทรัพย์หลอกให้ลงทุนเปล่าๆนะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะอีกแง่หนึ่งอีกแง่หนึ่ง อันเนี้ย พวกเทาดำอ่ะสายหวยสายหวยนะเขาคนวันอาทิตย์นะสายหวย ขอพรพระราหูนะมีโชคนะบอกเลย นะขอพรพระราหู พรุ่งนี้หนูมีงานทำแล้ว แวะมาฟังเสียงหัวเราะแม่อ้าวโอเคแจงโชคดีลูกเฮงปังนะลูกนะ ฟังไปฟังย้อนที่เพจแล้วนะลูกพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์นะลูกนะเออเออ โอ้ยเสียงหัวเราะ <laughs> นิดนึงออยนิดนึงนิดนึง นะเพราะฉะนั้นดวงการเงินสัปดาห์หน้าของคนวันอาทิตย์นะสตินิดนึงระวังโดนหลอกแล้วก็นะคะแล้วก็เรื่องใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะขอพรพระราหูนะเฮงปังได้นะเออพระราหูให้อยู่นะเพราะไพ่พระราหูขึ้นนะคะแต่อย่ามัวเมามันมากนะคะ ต่อมา งานเงินความรักความรักใบนี้คือการเดินทางเนาะการแข่งขันเนี่ยใบนี้การแข่งขันนำพาไปสู่ความสำเร็จหมายความว่าความรักมีการยื้อแย่งมีการแข่งขันกัน นะคะ อยากได้กลับมาปะล่ะอยากใครที่เพิ่งอกหักไปอ่ะอยากได้กลับมาต้องไปแย่งกลับคืนนะ ต่อให้เขาบอกเลิกไงถ้าเรารักอ่ะเราต้องแย่งกลับคืนมาให้ได้ นะคะ กลับได้นะบอกเลยกลับได้นะกลับได้ใบนี้นะคะแต่ถ้าสำหรับคนคนที่มีครอบครัวมีแฟนแล้วนะคนที่มีครอบครัวมีแฟนแล้วนะไพ่ใบนี้มันบอกถึงการไปไหนไปไหนมาไหนร่วมกันนะคะวันนี้นางมาง้อแล้วนั่นไง ว่าแล้วอาทิตย์หน้ามันกลับมาเต็มตัวเลยบอกได้เลยถ้างั้น อาทิตย์หน้ากลับมาเต็มตัวเลย เพราะไพ่หน้าไพ่ไม่เสียลูกหน้าไพ่ไม่เสียไปเอากลับมาได้ <laughs> ประหนึ่งเหมือนสิ่งของ <laughs> ไปเอากลับมา <laughs> ไอ้ช่วงนี้หลานบอยหายไปไหนเนี่ยหลานบอยกับป้าป้าบีเนี่ยเออหายไปไหนเนี่ย อ่ะ นี่นะ ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าเป็นคนมีแฟนมีครอบครัวแล้วใบนี้เขาเรียกว่าชื่นมื่นดีนะเออมีไปเที่ยวไปเที่ยวไหนไหนกันนะเออนะคะได้เดินทางไปไหนร่วมกันหรือพากันไปเที่ยวนะคะไม่ได้หน้าไพ่ไม่ได้มีปัญหานะหน้าไพ่ไม่ได้เสียถือว่าดีนะคะ ต่อมา สุขภาพสุขภาพใบนี้คือ หน้าไพ่ไม่เสียนะ แต่ว่าถ้าตีเป็นเรื่องธาตุธาตุเดี๋ยวนะธาตุลมก็อากาศ อากาศอากาศธาตุธาตุลม ลม ลมสิ่งหนึ่งที่มองอ่ะสิ่งหนึ่งที่มองคือความดันนะหนึ่งความดัน เอ่อ ภูมิแพ้เหรอหนูเป็นภูมิแพ้เหรอลูก พอพูดภูมิแพ้กูคันจมูกขึ้นมาทันทีเลย ไวไวแม้แต่กระทั่งการพิมพ์เขียนบอก <laughs> เดี๋ยวนะกำลังกำลังนึกอยู่ เออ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 ใช่ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับอากาศเกี่ยวกับลม สิ่งแรกที่มองมองแวบแรกภายในร่างกายความดันนะความ <laughs> ความดันนะแล้วก็เออภูมิแพ้ใช่นะคะหวัดดีหวัดดีประดิษฐ์นะทีนี้ถามว่ามันสาหัสไหมมันไม่ได้สาหัสหรอกลูกหน้าไพ่ไม่เสียนะคะนะก็อาจจะแบบภูมิแพ้กำเริบก็ได้นะคะหรือว่า ความดันนะ มีทั้งดันต่ำกับดันสูงเนาะดันต่ำกับดันสูงเพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆแล้วกันพักผ่อนเยอะๆนะคะ ต่อมาบทสรุปเนี่ยที่ห่วงฉันห่วงบทบทสรุปพ่อนี่แหละเพราะใบนี้คือการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ดีเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบคือมันมันพังทุกสิ่งอย่างหรือแม้กระทั่งในเรื่องของระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะอ่าบทสรุปปู่อันนี้ฤาษีพระเสาร์คือการคิดเยอะคิดมากหรือการแบบความต้องมีความหนักแน่นนะคะเออนะ ทีนี้สองใบนี้บทสรุปอ่ะมันก้ำกึ่งมันไม่ได้ดีเลิศประเสริฐสีมณีเด้งเด้อืมมันไม่ได้ดีเลิศประเสริฐสีมันก็เลยมองว่าเฮ้ย มัน มันน่าเป็นห่วงนะ อะไรนะ ดันดันหัวมุมได้เปล่ามัน ดันหัวมุมเอาหัวไปชนมุมเหรอมันจะปวดหัวนะลูก <laughs> เออก็เลยโดยเฉพาะไพ่พ่อเนี่ยไพ่พ่อมันคืออุบัติเหตุหรือการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ดีคือการพังการแบบแตกหักอะไรเงี้ยนะก็ต้องมีสตินะระมัดระวังนะคะรอบคอบนะคะทีนี้พอมาแปะเรื่องการงานการงานกำลังจะดีเลยต้องบอกต้องใช้คำนี้นะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเลยนะงานน่ะนะคะเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันไม่ดีด้วยนะคะนะ อาทิตย์หนึ่งเหนื่อยอยู่แต่ก็ขอให้มีสติแล้วกันนะคะการเงินเป็นไงโอ้โหตายแล้ว ระวังการถูกหลอกนะ ถึงขั้นแบบแย่เลยนะหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะเออมีสติเลยนะ อืม คือใช้ใช้ไพ่ใบนี้ให้เป็นประโยชน์คือการคิดเยอะคิดมากจะทำอะไรให้คิดเยอะคิดมากไว้ก่อนนะคะคิดเยอะคิดมากไว้ก่อนดีที่สุดนะคะคันจมูกขึ้นมาทันทีเลยกู คำว่าภูมิแพ้เนี่ย <laughs> นะ ต่อมาอ่ะวันเกิดลูกวันเกิดวันเกิดต่อมาแปะมาเรื่องความรักอือหือ อาจจะมีเหตุให้ให้ให้ทะเลาะกันอีกนะอาจจะมีเหตุให้ทะเลาะกันอีกนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะคะ ต้องระมัดระวังประคับประคองให้ดีในเรื่องของความรัก ต้องระมัดระวังและประคับประคองให้ดีในเรื่องความรัก อ้าว คราวนี้สุขภาพสิแย่เลย หนักเลย ความดันแน่นอน นะคะภูมิแพ้หนัก ออกแนว หวนไปที่กรดไหลย้อนได้ด้วยนะอืม อืมนะคะเพราะแก๊สในกระเพาะเยอะนะคะแล้วก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุ ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ นะคะ พอสุขภาพมาเนี่ยนะอุบัติเหตุนะ ต้องระมัดระวังเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์